อ่า จะมาสอนวิธีการ พิกัดตำแหน่งที่ดินโดยใช้แอป ling นะครับ แอปตัว ตัวนี้ อ่า ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ผมจะทำตัวอย่างแปลงดินของผม จากที่บ้านนะครับ อ่าเริ่มกันที่เข้าไปในแอป อ่าทีนี้ มันก็จะมีเมนู อ่ากดไปที่แผนที่นะครับแผนที่ สีส้มๆตรงกลางล่างสุด อ่าทีนี้มันจะบอกตำแหน่งที่เราอยู่ตอนนี้ อ่า ที่สำคัญต้องเปิด ตำแหน่ง จี พี เอส ด้วยนะครับ อ่าทีนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน ก็ไล่ไปตามถนนก็ได้นะครับถ้าว่าเราจำได้ว่า สวนเราอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มออมทรัพย์หมู่ที่เก้านะครับผมจะไล่ไปเลยทีนี้ไปทางนาตาแย้ม อ่าไป อ่าถึงซอย บ่อสองลูกนะครับอันนี้ไล่ไปไล่ไป ก็เหมือนเราขับรถอยู่นะครับ อ่าทีนี้มาถึงทางเข้าสวนแล้ว อ่าตรงนี้ บ้านตาเอนะครับอ่า อ่าทีนี้มาแปลงนี้ผมทำแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำอีกแปลงหนึ่งให้ดู อ่าเจอแปลงดินแล้วทีนี้ อ่า ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับเดี๋ยวทำให้ดู ได้ตำแหน่งจุดแรกนะครับก็กดเครื่องหมายบวกข้างล่าง อ่าหนึ่ง ทีนี้ก็ลากไปเลยครับลากไปเลย ลากไปเลย อ่า อ่าตำแหน่งที่สอง อ่าตำแหน่งที่สามก็กดบวกแค่นี้ อ่าทีนี้ก็ไปตำแหน่งที่สี่ ง่ายๆครับเราก็จำ ว่าสวนเราติดตรงไหนตรงไหน อ่าเอาให้แน่ ถ้าอยากให้แม่นก็ขยายขยายขึ้นมาหน่อย อ่ากดบวกปุ๊บ ลากไปอีกทีนึง อ่า อันนี้ของผมมัน มันมีทางเข้าด้วยครับ อ่า อันนี้ก็ลากไปหาทางเข้า อ่า จบ จบครับง่ายๆ อ่า ทีนี้ก็จะได้รูปแปลงดินแล้ว อ่า ทีนี้มาปักหมุดตรงกลางกัน ก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ พอเราลากครบแล้วเนี่ยกดเครื่องหมายถูกปุ๊บ มันก็จะให้บันทึก อ่า แค่นี้เองครับ แล้วก็ใส่ชื่อแปลงดิน อ่า อันนี้เป็นชื่อของผม อ่า ใครจะลอกก็ได้นะครับ ก็เอาชื่อผมไปใส่แปลงของคุณก็ได้ อ่า ไม่ว่ากัน อ่า เรียบร้อย อ่า อ่า เดี๋ยวคีย์บอร์ดออก อ่า ได้แล้ว ทีนี้ก็จะกดบันทึกนะครับ แต่ว่า บังเอิญปุ่มอัดหน้าจอผมมันมันอยู่ที่เดียวกันนะครับ ผมก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ กดบันทึกที่มุมบนนะครับ แล้วก็ Capture Capture บันทึกก่อน อ่า บันทึกปั๊บก็จะได้แล้วรูปนี่ไง ตามที่ เขาให้ตัวอย่างมา เลื่อนเลื่อนให้มันสวยๆ แล้วก็กด Capture อ่า Capture เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ